สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภาพรค่ะ B หกสามสองเจ็ดเจ็ดสองเก้า ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของเครื่องส่งและเครื่องรับสัญญาณ ระบบ FM stereo multiplex ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ห้าสองเจ็ด สองสี่เจ็ด Principles of Communications ค่ะ ไปพูดไปดูหลักการทำงานได้เลยค่ะ สำหรับหลักการทำงานของ FM stereo multiplex นะคะ ทางฝั่งเครื่องส่งค่ะ ทางฝั่งเครื่องส่งก็จะมีข่าวสารทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ข่าวสารทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเข้ามาที่ low pass filter ซึ่ง low pass filter จะมี bandwidth เท่ากับ สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ แล้ว low pass filter ก็จะทำการส่งสัญญาณเข้ามาที่ matrix matrix ก็จะทำให้เกิดสัญญาณที่เป็นผลรวมและสัญญาณที่เป็นผลต่าง จากนั้นสัญญาณที่เป็นผลรวมและสัญญาณที่เป็นผลต่าง ก็จะเข้ามาที่ sigma โดยสัญญาณที่เป็นผลต่างจะต้องผ่าน double sideband ซึ่งจะมีสัญญาณที่เป็น pilot สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์คูณกับ สอง เท่ากับ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์เข้ามาคูณใน double sideband ด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความถี่ที่ ศูนย์ กิโลเฮิรตซ์ก็จะย้ายไปที่ความถี่ที่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์และความถี่ที่ สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ก็จะย้ายไปที่ความถี่ที่ ห้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์นี่แหละค่ะ จึงทำให้เกิด frequency multiplex จากนั้นก็เข้ามาที่ sigma โดยที่มีความถี่ของ pilot สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์เข้ามาที่ sigma ด้วย เข้ามาที่ sigma มันจึงเกิดเป็นข่าวสารที่เรียกว่า XB ค่ะ พอข่าวสารที่เรียกที่เรียกว่า XB ออกมาเจอกับ FM MOS ที่มีความถี่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์มาเจอกับสมการลอยข้ามอากาศ พอมาเจอกับสมการลอยข้ามอากาศ จึงทำให้ข่าวสารสามารถลอยข้ามอากาศได้ค่ะ ค่ะสำหรับส่วนทางเครื่องรับนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าข่าวสารที่ลอยมากับสมการลอยข้ามอากาศ ก็จะเข้ามาที่ FM DMOS ค่ะ จากนั้นก็จะเกิดเป็นข่าวสาร XB ออกมา แล้วก็แยกเป็น สาม เส้นทาง โดยเส้นทางแรกก็จะเข้ามาที่ low pass filter เพื่อเพื่อให้ low pass filter กรองเอาสัญญาณ ซึ่งจะกรองเอาสัญญาณความถี่ ศูนย์ถึงสิบห้า กิโลเฮิรตซ์และเกิดเป็นสัญญาณผลรวมของทางด้านซ้ายรวมกับทางด้านขวา ส่วนเส้นทางที่ สอง ก็จะผ่าน Band Pass Filter Band Pass Filter นะคะ ก็จะทำการการกรองสัญญาณความถี่ที่ ยี่สิบสามถึงห้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์แล้วก็นำไปคูณกับความถี่ที่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ซึ่งความถี่ที่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์เกิดจากข่าวสารเส้นทางที่ สาม ก็คือ Pilot Filter มีค่าความถี่ สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์คูณกับ สอง พอคูณกันเสร็จสรรพก็จะออกมาเป็นข่าวสารผลต่างค่ะ พอได้ข่าวสารทั้งผลต่างทั้งผลรวมนะคะ ทั้งสองข่าวสารก็จะเข้ามาในก็จะเข้ามาในเมทริกซ์ค่ะ จากนั้น matrix ก็จะส่งมาที่เครื่องรับค่ะ พอเครื่องรับได้ข่าวสารทั้งสองข่าวสารก็จะก็จะได้เป็นสัญญาณของเสียงทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ